สวัสดีครับ ผมนายจิตรา จันนาค ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลร่อนพิบูลย์ อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ขอชื่นชมคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านเถลิง ซึ่งมีการดำเนินงานมาระยะเวลา 36 ปี เริ่มต้นมีสมาชิก 34 คน มีเงินสะสม 3,000 บาท จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้น 806 คน มีเงินสะสมประมาณ 21 ล้านบาทเศษ ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการเป็นอย่างดี โดยใช้หลักคุณธรรม 5 ประการ และยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารการเป็นอย่างดีครับ
นางปรินดา แซ่อึ่ง ประธานคณะกรรมการของกลุ่มออมทรัพย์บ้านเถลิง ฝ่ายอำนวยการ เรายึดหลักของคุณธรรม 5 ประการ การรับสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์ เรารับสมาชิกปีละ 1 ครั้ง วันที่ 11 ของเดือนมกรา สมาชิกมีทั้งหมด 806 คน สมาชิกฝากออมทรัพย์ขั้นต่ำ 200 บาท สูงสุด 1,000 บาท สมาชิกสัจจะพิเศษ ขั้นต่ำสุด 500 บาท ขั้นสูงสุด 2,000 บาท รายเดือนธันวาของทุกปีจะมีการปันผลออมทรัพย์ให้กับสมาชิก กำหนดวงเงินกู้ กู้สามัญ กู้ได้ 15,000 บาท คนค้ำประกัน 2 คน กู้คุ้มทุน 90% ของเงินที่เราฝากสัจจะ กู้หลักทรัพย์ โดยการเอาโฉนดมาวางได้ 80,000 บาท ปันผลเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกร้อยละ 70% เฉลี่ยคืน 5%
ภาวดี สิงห์ที่รักนะคะ เป็นคณะกรรมการฝ่ายการเงิน ซึ่งหน้าที่ของคณะกรรมการฝ่ายการเงินของเราหลักๆ เลยคือจะพิจารณาเกี่ยวกับการกู้เงินของสมาชิกในกลุ่มนะคะ แล้วก็เป็นการติดตามว่าในสมาชิกของเราเมื่อกู้เงินไปแล้ว มีการส่งเงินกู้ของเราดีไหม มีปัญหาตรงไหน เราก็ได้ช่วยเหลือ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาของสมาชิกในกลุ่ม เราก็จะให้คำแนะนำให้แก่สมาชิก เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระในบางกรณีที่รายได้ของเขาไม่สัมพันธ์กับการกู้เงินนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่สมาชิกไม่ได้ทำตามสัญญาที่ขอกู้ เราก็จะพิจารณาข้อมูลตรงนี้ส่งให้ฝ่ายตรวจสอบ เพื่อจะติดตามทวงหนี้ ให้เขาได้มาติดต่อเกี่ยวกับหนี้ของกลุ่มให้มันเป็นปัจจุบันค่ะ เน้นที่สุดก็คือเรื่องการส่งเงินกู้ของสมาชิกเป็นหลักค่ะ
กับผมนายบุญฤทธิ์ ตองแต่ ประธานฝ่ายตรวจสอบ หน้าที่หลักก็ครับ ตรวจสอบบัญชีของกลุ่มในแต่ละเดือน หรือทุก 3 เดือน หรือทุก 6 เดือนนะครับผม ติดตามความคิดเห็นของสมาชิก ว่ามีความผิดพลาดอะไรบ้าง ที่ว่าเราทำไปกับกลุ่มอะ แล้วก็ตรวจสอบการดำเนินงานของคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ทั้ง 4 ฝ่ายครับ แล้วก็ตรวจสอบเอกสารของคณะกรรมการที่ทำในแต่ละเดือน หรือทุก 3 เดือน หรือทุก 6 เดือนนะครับ
ดิฉัน นางสาววิภาวรรณมาศพิทักษ์ กรรมการฝ่ายส่งเสริมค่ะ มีหน้าที่หลักๆ คือ เชิญชวนประชาชนในหมู่บ้านและพื้นที่ข้างเคียง มาสมัครเป็นสมาชิกค่ะ และให้ความรู้แก่สมาชิก เพื่อสร้างความเข้าใจถึงหลักการ แนวคิดและวัตถุประสงค์ของกลุ่ม รวมทั้งสนับสนุนการฝึกอบรม เกี่ยวกับการดำเนินงานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และความรู้อื่น ๆ ที่สมาชิกต้องการ และประชาสัมพันธ์ผลงานและกิจกรรมของกลุ่มให้สมาชิกและบุคคลทั่วไปได้ทราบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชนิตาจินดารัศมี ประธานกลุ่มเครื่องแกงตำมือบ้านเถลิงหมู่ที่ 3 ค่ะ สมาชิกกลุ่มได้มากู้เงินของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่ที่ 3 ไปทำเครื่องแกง เพราะเห็นว่าวัตถุดิบในหมู่บ้านเรามีเยอะ มีพริก ตะไคร้ ขมิ้น สามารถนำมาผลิตเครื่องแกงได้ค่ะโดยกู้เงินจากกลุ่มออมทรัพย์จำนวน 30,000 บาท เพื่อไปทำเครื่องแกงทำแล้วนะคะ ได้เอามาขายในวันที่กลุ่มออมทรัพย์มีการประชุมค่ะ วันที่ 11 ของทุกเดือน กลุ่มได้พาเครื่องแกงมาจำหน่ายให้กับสมาชิกกลุ่มและผู้เข้าร่วมประชุมกลุ่มเครื่องแกงเราขายได้เยอะ มีงานมีการในหมู่บ้านขายตามร้านค้าในหมู่บ้าน ต่างจังหวัดก็สั่งไปจำหน่ายสำหรับแผนงานของกลุ่มออมทรัพย์นะคะ ที่ตั้งไว้ปีงบประมาณปี 69 ทางกลุ่มออมทรัพย์ จะตั้งงบประมาณให้กลุ่มเครื่องแกง 5,000 บาท จากกำไรสุทธิกลุ่มเครื่องแกงก็จะปันให้กลุ่มออมทรัพย์ 5%ของจากการขายค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนันท์สมพงษ์เป็นสมาชิกออมทรัพย์กลุ่มหมู่ 3 มา 12 ปี กลุ่มออมทรัพย์ให้โอกาสดิฉันมากมายค่ะ ทุกครั้งที่เดือดร้อนก็ได้ พึ่งพากลุ่มออมทรัพย์ค่ะ กู้ครั้งล่าสุดนี้เพื่อไปปลูกทุเรียนค่ะ ซื้อต้นพันธุ์ทุเรียน จ้างคนงาน รวมทั้งหมด 80,000 บาทค่ะ ขอขอบคุณกลุ่มออมทรัพย์มาก
วันทองแท้เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมู่ที่ 3ตำบลร่อนพิบูลเป็นสมาชิกประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ ดิฉันได้กู้เงินไปประกอบอาชีพเสริม กลุ่มออมทรัพย์มีการส่งเสริมให้เราประกอบอาชีพเสริม เราก็ได้มีเงินหมุนเวียนมาส่งเงินกู้ได้ตลอดอะค่ะ สวัสดิการของกลุ่มออมทรัพย์มีเกิดแล้วก็มีเข้าเรียนมีเจ็บนอนโรงพยาบาลมีตายมีเงินฌาปนกิจให้ด้วยอะค่ะ
ผมกระเทียมจันดัก อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3รู้สึกภาคภูมิใจในกลุ่มนี้ว่าเรา ไม่ต้องไป ทำธุรกรรมกับทางธนาคารบางที่เราทำสวน เราอาจจะกู้เงินทุนนี้และ ไปซื้อต้นพันธุ์ไม้มาสร้างสวนมาปลูกในสวนของเรา นี่คือสิ่งที่ว่า สร้างต่อยอด เกิดรายได้กับตัวเราได้กับสมาชิกทั้งหมดนี้เพราะมันใจมากเพราะว่าเราเหมือนผู้ก่อตั้งกันมากัน
นอกจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่ที่ 3 จะมีการ ดูแลสมาชิกแล้ว ก็ยังมีการสนับสนุนเรื่องยาเสพติด เวลามีการ ตรวจด่านตั้งด่าน มี น้ำมีขนมไปให้อยู่ ตลอดนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วเลิกมาก็สามารถมากู้ยืมเงินเพื่อประกอบอาชีพต่อไปด้วย นอกจาก โครงการ ยาเสพติดแล้ว กลุ่มออมทรัพย์ยังมีการสนับสนุน การศึกษา มีทุนให้กับ นักเรียนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์ด้วย สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีขยันหมั่นเพียรนะครับผม